กายเลยระยะที่เป็นค่อนข้างเยอะแหละนั่นคือหนึ่งน้ำหนักตัวลด
ค่ะ ลดเลย
ผอม
เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
กลุ่มนี้ยังชัดเจนหน้าซีดตัวตัวเหลืองตาเหลืองท้องก็จะบวมออกมานะครับแขนขาเล็กตาเหลืองตัวเหลืองท้องโตนี่นะฮะ
ตัวเหลือง บวม ค่ะ แล้วมันมีอาการร้ายแรงถึงขั้นไหนคะคุณหมอ
ก็สุดท้ายถ้าเป็นเยอะก็เสียชีวิต
อื
อันตราย
ม ค่ะ
ของมะเร็งตับเนี่ยนะเพราะว่าตับมันเป็นอวัยวะเดียว สำคัญที่ มีอันเดียวนะครับถ้าเสียแล้วเสียเลยนะครับและสมัยนี้เนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนตับ แต่ว่า ไม่สามารถทำได้ทุกคนแล้วก็
อืม
การที่จะหาตับมาเปลี่ยนเนี่ยมันก็ยากมาก
ค่ะ
นะฮะต้องได้รับบริจาคจากคนที่เสียชีวิตไปแล้วและสภาพตับยังดีอยู่
ค่ะ
นะครับ
ในเรื่องของอาหารการกินนี่เราจะมีการรักษาหรือว่าดูแลยังไงคะ
ซึ่ง
ที่จะให้ห่างไกล
ก็ ถ้าเบื้องต้นเนี่ยเราควรที่จะเป็นการดูแลดีกว่า
ค่ะ
นะครับก็คือพยายามเลี่ยงอาหารกลุ่มเมื่อกี้นะครับคือพวกถั่วลิสงอาหารพริก
อืม
ที่แบบเก่าเก็บค้างโอกาสที่จะมีเชื้อราเนี่ยก็ควรเลี่ยง อาหารไม่เกรียมทอดย่างปิ้งอะไรต่างๆนะครับที่มันทำให้เนื้อมีเกรียมๆเนี่ย
ค่ะ
อาหารหมักดอง นะครับอาหารปลาที่ไม่สุกเนี่ยอันนี้
ค่ะ สุกๆดิบๆอันตรายเลย
ดูดูนี่เป็นสาเหตุเลย
ค่ะ
แล้วก็อาหารที่มีพวกอะไรดินประสิวพวก แหนม
ค่ะ
พวกอะไรพวกนี้นะฮะพวกบางทีพวกลมควันไส้กรอกเบคอนที่มีส่วนผสมของพวกนี้เนี่ยก็ควรเลี่ยง
ค่ะ
ก็คือ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องทาน
ค่ะ
แต่ถ้านานๆทีก็ต้องก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะพวกนี้มันสะสม
ค่ะ
เรากินปุ๊บไม่ใช่ว่ามันจะกำจัดออกไปนานๆจริงๆพวกนี้มันกินไปเรื่อยๆถึงแม้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้กินประจำนะกินบ่อยๆหน่อยนะครับ
อืม
มันก็จะสะสมในร่างกายได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วเอ่อมะเร็งตับเนี่ยนะคะ เราจะมีวิธี สังเกตได้ยังไงว่า เอ๊ะ จะเป็นหรือเปล่า ด้วยด้วยวิธีไหนบ้างคะ
ถ้าดูอาการทางด้านร่างกายเป็นหลักเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยาก
อืม
ถ้าถ้าจะถามหรือว่าจะเอาแสดงอาการแสดงทางด้านแบบระยะแรกๆเลยอย่างที่
ค่ะ
หมอจะทำให้ดีเอาแบบระยะที่มันไม่เล็กๆเนี่ยให้มีอาการเลยไหมบอก
ค่ะ ไม่เลย
ไม่มีเลย
ค่ะ
บอกไม่ได้เลยนะครับ ก็คือบางคนเนี่ย ตรวจเจอจากการตรวจสุขภาพประจำปี
อ๋อค่ะ
นะครับสมมติมาเช็คค่าตับนะครับอ้าวค่าเพราะว่าตับสูง
ค่ะ
อัลตราซาวด์ดูมีจุด ในเนื้อตับที่สงสัย นะครับแล้วก็ไปตรวจต่อเพิ่มเติมอ้าวเป็นมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
นิดๆก็รีบรักษาซะ กลุ่มนี้หายลองสังเกตว่าถ้าเราเคยได้ยินว่าเป็นมะเร็งตับเนี่ย นะครับทั้งจากประสบการณ์ตัวเองหรือคนใกล้บ้านหรือว่าท่านผู้ชมก็ตามเนี่ยที่มีอาจจะเคยมีประวัติคนใกล้ชิดว่าเป็นมะเร็งตับ
เคยเป็น
ส่วนใหญ่ คนที่เราได้ยินมาคนที่เรารู้จักใกล้ชิดนะ มักจะเสียชีวิตเนื่องจากว่า
อืม
ทุกคนเหล่านั้นส่วนใหญ่มักจะรู้ว่าเป็นมะเร็งก็ต่อเมื่อมีอาการไปตรวจเจอก็คือเยอะแล้ว
อืม ค่ะ
นั่นเอง
มันเป็นโรคติดต่อไหมคะคุณหมอ
อ่าอันนี้ไม่ใช่โรคติดต่อ
ค่ะ
นะครับเป็นเป็นเฉพาะบุคคล
ค่ะ
นะครับไม่ใช่เหมือนกับเป็นไข้วงไข้หวัดติดต่อกันได้ในครอบครัวไม่ใช่
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของพฤติกรรมด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับถ้าถึงไม่ใช่โรคติดต่อก็ตามแต่ถ้าเรามีพฤติกรรมเสี่ยงเรื่องอาหารการกินอย่างที่ผมว่ามาเนี่ยนะครับหรือแม้เป็นพาหะไวรัสตับอักเสบบีเราก็มีความเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
ในการเป็นมะเร็งตับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เรียกได้ว่าการกินเนี่ยมีผลเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งตับนะคะจึงไดเฮาคนอีสานหรือว่าบางคนบ้านเฮานะคะก็ดูแลการกินให้ ตามสุขลักษณะอนามัยนะคะนะสำหรับเบรกนี้นะคะกับปิดเบรกกันไปก่อนนะคะช่วงหน้าเฮายังมาคุยกับคุณหมอเกี่ยวกับโรคมะเร็งตับกันอยู่ค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็เป็นเบรกที่สองแล้วนะคะเฮาก็ยังคงเกาะติดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของไวรัสตับอยู่นะคะ ค่ะคุณหมอคะเอ่ออย่างที่เบรกแรกได้คุยกันแล้วว่าไวรัสตับนี่จะสามารถเป็นไวรัสตับ บี ได้นะคะ
ครับ
ไวรัสตับ บี นี้สามารถติดต่อกันได้ทางการกินอาหารร่วมกันอย่างนี้สามารถติดต่อกันได้ไหมคะ
ไวรัสตับอักเสบ บี เนี่ย พฤติกรรมการติดนะครับจะเหมือนกับ
ค่ะ
เอช ไอ วี ถ้าคิดง่ายๆ
อ๋อค่ะ
เอดส์กับไวรัส บี เนี่ย
คล้ายกัน
วิธีติดจะเหมือนกันวิธีทางเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องกินเนี่ยอาหารสมมุติเรามีเชื้อ นะครับหรือเราไปกินร่วมกับเพื่อนที่เป็นพาหะ
ค่ะ
อาหารการกินเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยแม้กระทั่งไม่ได้ใช้ช้อนกลางเนี่ยก็พบว่าโอกาสติดค่อนข้างน้อยมาก
ค่ะ
ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แทบเรียกว่าไม่ต้องกังวลในเรื่อง
ค่ะ
รับประทานอาหารร่วมกันนะครับมันจะติดก็ต่อเมื่อหนึ่งมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ป้องกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ในกลุ่มคนที่ใช้ยาเสพติดใช้เข็มนะครับพวกติดยาเนี่ย
ค่ะ
จะติดได้ จากแม่สู่ลูกได้ถ้าแม่เป็นพาหะไวรัส บี
ค่ะ
นะครับลูกคลอดออกมาเนี่ยก็ต้อง ดูแลเป็นพิเศษเลยคุณหมอต้องรับตัวเด็กไปฉีดยาไปอะไรเนี่ยโอกาสติดทางนี้ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ระหว่างคลอดเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าเลือดแม่กับเลือดลูกแล้วก็พวกเนื้อเยื่อต่างๆอาจจะมีบาดแผลเล็กน้อยเนี่ยเลือดเข้าสู่ได้
ติดได้ค่ะ
นะครับ แล้วก็ คนที่สัก นะครับที่เข็มไม่ได้ใช้เปลี่ยน
อืม ค่ะ
และไม่ได้ทำความสะอาดพวกนี้เนี่ยก็มีโอกาส
มีโอกาส
ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเข็มใหม่ๆแกะให้เห็นเลยนะครับว่าเป็นเข็มใหม่ใช้สำหรับเราคนเดียวอะไรเงี้ยโอเคอย่างนั้นปลอดภัย
ค่ะมั่นใจได้
นะครับ ใช่แต่ถ้าเป็นเข็มหรืออะไรก็ตามที่ใช้ร่วมกับคนอื่นง่ายๆหรือเราไม่มั่นใจเนี่ยโอกาสความเสี่ยงก็จะมี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วโรคไวรัสตับเนี่ยมันสามารถติดต่อกันได้ทางพันธุกรรมไหมคะ
พันธุกรรมในปัจจุบันก็มันเป็นโรคมันเป็นเชื้อไวรัสเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับพันธุกรรม
ค่ะ
นะครับเป็นเป็นการภาวะติดเชื้อเป็นโรคติดเชื้ออย่างหนึ่ง
อืมค่ะ
อย่างเช่นถ้าเป็นไวรัส บี ก็ติดแบบเหมือนเอสอย่างเงี้ยนะครับ ไวรัสตับอักเสบมันก็จะมี A
ค่ะ
B C D E หลายตัว แต่หลักอ่าแต่หลักๆเนี่ยที่สำคัญสำคัญเนี่ยในปัจจุบันเราก็จะมีอยู่สามตัว
ค่ะ
มีไวรัสตับอักเสบ
ค่ะ
A B ที่เราคุยกันแล้วก็ C
ค่ะ
เจ้าตัว B กับ C เนี่ยนะครับก็คือจะติดคล้ายๆกันกับเหมือนกับ เอชไอ วี เหมือนเอดส์
อืมค่ะ
โดยที่บางคนไม่เป็น B แต่เป็น C ก็มีเหมือนกัน
อืม
และ C คนที่เป็นไวรัส C เนี่ยโอกาสที่จะเป็นตับแข็งแล้วก็มะเร็งตับก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
B กับ C เนี่ยได้ แต่ที่จะพบกันบ่อยๆเยอะๆก็จะเป็น B
ที่เป็นที่รามสามารถเป็นมะเร็งตับได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วที่เจอที่เป็นปัญหาและที่เจอบ่อยที่สุดเยอะที่สุดก็เป็น
ค่ะ
B ส่วน A เนี่ย มักจะไม่เป็นมะเร็งตับ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าจะติดง่ายกว่า ก็คืออาหารการกินอย่างเงี้ยจะจะติดได้ง่าย
อืม
สมมุติ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งมีเชื้อแล้วเราไปกินอาหารร่วมกันเนี้ยจะติดง่ายนะฮะแต่
ค่ะ
B กับ C เนี่ยติดไม่ง่ายนะครับ
ค่ะ แล้วมะเร็งตับนี่มันเป็นโรคที่น่ากลัวไหมคะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นน่ากลัวเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าเป็นแล้วแล้วเป็นเยอะเนี่ยโอกาสเสียชีวิตสูงมาก
อ๋อค่ะ
เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า เรียกว่าได้เลย ถ้าขนาดก้อนมันโตแล้ว
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเท่าที่เราเคยได้ยินนะครับ เป็นมะเร็งตับจนจนขั้นตัวเหลืองตาเหลืองท้องโตเนี่ยส่วนใหญ่ก็นับวันอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
นับวันถอยหลัง
<laughs> นับถอยหลังได้เลย
สามเดือนหกเดือนอย่างเก่งก็ปีหนึ่งปีครึ่งเนี่ยไม่เกินนั้น
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ภายในถ้าเป็นเยอะนะ สมมุติว่า ตาเหลืองตัวเหลืองท้องโตเนี่ยก็นับถอยหลังระดับสามเดือนหกเดือนเลย ระดับนั้น
ค่ะ แล้วโรคมะเร็งตับนี่มันสามารถเกิดจากกับผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
โดยโดยส่วนใหญ่นะครับปัจจุบันพบในอัตราส่วนของผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
สาเหตุเพราะเนื่องจากว่า เนื่องจากพฤติกรรมผู้ชาย นะครับ ถ้าเป็นภาวะติดเชื้อเนี่ยมันก็คงพอๆกัน แต่ผู้ชายกินเหล้า
ค่ะ
สูบบุหรี่
อ๋อ
นะครับ กินอาหารไม่มีประโยชน์
ค่ะ
กินอาหารหมักดองย่างอะไรเงี้ย พฤติกรรมอาหารการกินเพื่อการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยผู้ชายเสี่ยงกว่าเยอะ
ค่ะ
ด้วยเหล้าบุหรี่เรื่องอะไรต่างๆที่เรื่องหมักดองเรื่องอาหารอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย มักเกิดในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
อืมผู้หญิงเขาจะรู้ดูแลตัวเองมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเอ่อการดูแลตัวเองอะค่ะ
ฮะ
จะต้องทำยังไงบ้างคะ
<coughs> ก็ประเด็นแรกเนี่ยก็คือต้องห่างไกลจากสารก่อมะเร็งนะครับอันแรกเลย
ค่ะ
อันแรกตรงๆไปตรงมาก็เหล้าเบียร์บุหรี่ก่อน
อืม
อันนี้แน่นอน
ค่ะ ห่างไกล
ครับ จากสารก่อมะเร็งที่ไม่จำเป็นเลยตัดออกไปเลยนะฮะ
เลี่ยง ค่ะ
อันที่สองก็คืออาหารที่ เก่าเก็บค้าง ถั่วลิสงบด
อืม
แม้กระทั่งพริกเนี่ยบางทีคนคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่กินถั่วลิสงก็ตาม แต่ว่าพริกดูแล้วมันเก่าแล้วมันหลายวัน
อืม เราจะมีวิธีพิสูจน์ยังไงคะคุณหมอดม
มันก็ยากเหมือนกันนะ
หรือว่า
มันต้องใช้ประสบการณ์ <laughs> ก็
นะ ค่ะ
มันต้องอยู่กับร้านด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิธีนี้นะ
ค่ะ สุขลักษณะของร้านด้วย
สุขลักษณะของร้านด้วย แล้วก็
ค่ะ
สมัยนี้เวลาเราไปซื้อตามรถเข็นจะเห็นเดี๋ยวนี้มันเป็นแพ็คเป็นเป็นถุงพลาสติกเห็นไหมฮะเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ฮะเขาจะมีข้างหนึ่งเป็นน้ำตาล
อืม ค่ะ
<laughs> ข้างหนึ่งเป็นพริกที่มาแพ็คมาเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็สังเกตสี สีสักหน่อยหนึ่งถ้าเริ่มจางๆเก่าๆมีฝ้าขึ้นอะไรเงี้ยเราไม่ควรกิน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าดูแต่ถ้ายังดูว่าแพ็กเกจ
เลี่ยงไปเลย ยังดีอยู่ยังใหม่ๆอยู่
ยังดีอยู่ยังใหม่และดูสียังโอเคอยู่ก็โอเคยังพอเชื่อได้หนึ่งว่ายังเพิ่งทำมาใหม่ๆนะครับแม้กระทั่งไปตามร้านเนี่ยแล้วพริกสดที่เขา
ค่ะ ค่ะ
ป่นมาแล้วเนี่ยบางทีก็ ก็สังเกตจากสี นะครับมีมีจางมีขุยมีอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยเราก็ต้องอาศัยความสังเกต หรือหรืออย่างดีที่สุดเนี่ยก็พยายามเลี่ยง
ค่ะเลี่ยงไปเลย
นะฮะ เลี่ยงไปเลย
ค่ะ
อาจจะนานๆกินทีนึงนะครับแต่ถ้ากินไปบ่อยสมมติอาทิตย์นึงกินก๋วยเตี๋ยวสักสามสี่วันเนี้ย
อืม
มันก็บอกยากมันก็นะ
สะสมใช่ไหมคะ สะสมเป็นโรค
ถ้าเราต้องใส่พริกใส่อะไรเยอะอย่างเงี้ยมันก็มีความเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
นะ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมก็เรียกได้ว่าการกินอาหารนะคะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ เป็นอาการหลักๆของการเกิดโรคมะเร็งตับนะคะ โดยเฉพาะเหล้าเบียร์นะคะสำหรับท่านผู้ชายนะคะ ผู้ใหญ่หลายๆคนมากินเหล้ากินเบียร์ก็ห่างๆไปซะเนาะค่ะ คุณหมอคะในระยะสุดท้ายสำหรับผู้ที่เป็นผู้ป่วยนะคะ มีวิธีการรักษาหรือว่าปฏิบัติตนยังไงดีคะ
ครับ เวลาตรวจสมมุติเจอแล้วว่าเป็นมะเร็งตับเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดระยะที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
คือคุณหมอจะดูแล้วว่าจะให้การรักษาดูแลยังไง
ค่ะ
ถ้าเล็กๆนะครับ ขนาดที่ไม่เกินสองเซนติเมตรเนี่ย มาตรฐานการรักษาคือยังไงก็คือคือการผ่าตัด
อืม
โอกาสหายค่อนข้างสูงมากถ้ากรณีไม่เกินสองเซนนะก้อนเล็กมากๆยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งดี
ค่ะ
การผ่าตัดเอาออกโอกาสหายมาก เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
อืม ค่ะ
นะครับอาจจะมีชีวิตได้อีกสามปีห้าปีหรือเป็นคนอาจจะโชคดีเป็นสิบปีด้วยซ้ำไป
อืม
เหมือนกับคนทั่วๆไป แต่ถ้าก้อนเริ่มใหญ่มากขึ้นมากขึ้นการรักษามันก็มีหลายวิธี นะครับแต่ยังแต่ละเสือยังไงเนี่ย ผลการรักษาก็จะไม่ค่อยดีมาก อาจจะแค่ประคองให้
ค่ะ
เรามีชีวิตอยู่ได้อีกระยะเวลาหนึ่ง
ค่ะ
อาจจะเป็นหลายๆเดือนหรือเป็นปีนะครับขึ้นอยู่กับขนาดที่เจอ
ค่ะ
ถ้าเกินกว่าห้าเซนเนี่ยโอกาสน้อย สังเกตว่าห้าเซนโดยความหมายมันก็ไม่เยอะใช่ไหมแต่กับมะเร็งตับเนี่ยถือว่าเยอะ
ค่ะ เยอะมาก
นะเยอะมากการรักษามันมีก็ตั้งแต่ให้รังสี
ค่ะ
รักษาให้เคมีบำบัด
ค่ะ
นะครับก็คือก็ต้องดูว่า รายไหนต้องใช้เหมาะสมกับวิธีไหนนะครับเพราะว่าบางราย
ค่ะ